One Day with me กับชวินกรอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับข้ามฟากมาเที่ยวที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับพอมาถึงแล้วนะครับ ผมเอารถยนต์จอดไว้ที่วัดสามเหนือ ค่าฝากรถยนต์คันละ 30 บาท และนั่งเรือข้ามฟากเพียงท่านละ 3 บาทนะครับเพื่อที่จะข้ามฟากมาที่วัดปรมัยยิกาวาสนะครับหลังจากเรานั่งเรือข้ามฟากมาถึงที่นี่แล้วนะครับ เราจะมาเช่าจักรยานคันละ 40 บาทในการ ปั่นดูชุมชนที่นี่นะครับ ว่าเขาใช้ชีวิตกันอย่างไร วิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่เป็นอย่างไรนะครับ เรามาเข้าเนื้อเรื่องเลยนะครับ เกาะเกร็ดนะครับ หรือชื่อท้องถิ่นก็คือมอญเกาะเกร็ดจะเป็นจุดเด่นของที่นี่ก็คือจะเป็นชุมชนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีพื้นที่ประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยอยุธยานู่นเลยนะครับ นี่นะครับสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยบ้านเก่าแก่ของชาวบ้านที่นี่นะครับ ที่นี่ร่มรื่นและสงบมากๆเลยนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ มาเที่ยวที่นี่เพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจในวันขับมาได้สักพักนะครับ เราก็จะมาเจอวัดฉิมพี น่าจะเป็นวัดเก่าแก่ของชุมชนที่นี่เหมือนกันครับ พอมาถึงก็จะมีนักท่องเที่ยวประปรายนะครับ เข้าไปสักการะไหว้องค์พระประธานในโบสถ์ของวัดฉิมพีนะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าไปไหว้พระด้วยกัน เพื่อขอพรเป็นสิริมงคลให้แก่ครอบครัวและตัวเราเองนะครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังขอพรอยู่นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอพรไปพร้อมๆกันกับผมนะครับ หลังจากที่ขอพรเสร็จแล้วผมก็มาเจอเจ้าถิ่นในโบสถ์นะครับ ว่าไงจ๊ะหลังจากขอพรเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปั่นจักรยานมาเจอร้านขนมไทยพี่ยุพินนะครับ อยากจะบอกว่าขนมไทยที่นี่น่ากินมากๆนะครับ โดยเฉพาะขนมชั้น หลังจากเลือกซื้อขนมได้เป็นที่พอใจแล้วนะครับ ผมก็จะออกปั่นจักรยานย้อนวัยอีกสักนิดนะครับ ก่อนที่จะไปแวะหาอะไรกิน หลังจากเหนื่อยแล้วนะครับ ผมก็มาแวะคาเฟ่ร้านแกลเลอรี่นะครับบรรยากาศภายในร้านน่ารักมากๆเลยครับ ผมก็ได้มาสั่งชามะนาวกิน ซึ่งเป็นชาที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ หลังจากที่เราเที่ยวจนเหนื่อยแล้วนะครับ ผมก็จะมาสักการะวัดสุดท้ายนะครับ ก็คือวัดปรมัยยิกาวาสนะครับ เพื่อขอพรอีกครั้งหนึ่งก่อนเดินทางกลับครับ